นี่เม่นนะครับที่เขาใหญ่ <laughs> อยู่ตรงเต็นท์เด็กๆเลยโรงเรียนนานาชาติเขาไปส่องสัตว์กันแต่สัตว์มาที่เต็นท์เขาแทนตลกมากเออ โอ้
ขนมเต็ม
ใช่ขนมเต็มไปหมด
ขนมบานไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยตาย
ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้ว
นี่เม่นคอขาว
รูดซิปรูดซิปให้มันด้วย
มันสู้ไหมคะเอิร์ธ
ไม่มันไม่นะเขาไม่ทำอะไรปกติเขาก็จะแค่ วิ่งหนีแล้วก็หยุด แล้วก็ เอาขนหางตั้งขึ้นเพื่อให้สัตว์ที่วิ่งตามมาโดนแทงแต่เขาไม่สลัดขน
หน้าเหมือนหนูเลยโอ้ยเข้าใกล้มากเลยค่ะ
หน้าตาน่ารักมากเลย <laughs> ไม่อยากเข้าใกล้ไปมากกว่านี้ละ กลัวจะยั่วแค่นี้ก็ใกล้มากๆแล้วประมาณ2 เมตร
เฮ้ยเขากินหญ้านะเขาไม่ได้กินอย่างอื่นนะ
เออไม่รู้ข้ามมาฝั่งนี้ได้ไงปกติจะอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำที่อยู่ที่ลำตะคอง
เอามารูดซิปนี่ดิ
อีกตัวหนึ่งดูขนไม่หักนะ